พัทยาไปเที่ยวไหนอ่ะ หรอ ที่ไหนอีกอ่ะ
เลย
ไม่ได้ออกเดินทางเลย
โอ้ยเดี๋ยวค่อยว่ากันเดินทางเราค่อยว่ากันแล้วกันนะครับโอเค
เร็วเร็ว
ทำไม
เร็วก็ย่าหลวมนี่เอ้ยย่าแน่น
ดูท้าหนู
สระว่ายน้ำตึกนี้ใช้ได้ไหมวะ ชั้นห้าลืมถามพี่กุ้ง
ข้างล่างมีสระน้ำเหรอ
มีเหรอ
มันมีแต่สระผู้ใหญ่ไม่มีสระเด็ก
มันมีสระว่ายน้ำด้วยเหรอข้างบนเนี่ย
มีใครบอกไม่มี
แกไม่ได้เอาเสื้อแขนยาว
ไม่ได้ไปดูอ่ะ
เสื้อแขนยาวอยู่บน
สีฟ้า
ไม่ได้ไว้สักตัว
ฟ้าน่ะ
พ่อก่อน
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
เข้ากล้อง
นี่ไง
ไม่ใช่
ห้องนี้
มา เบาๆ
โอ้ my god
นะไปดูชั้นบน
พี่โทรศัพท์ก่อน มันเป็นเหลือ5%
โอเคพาไปดูหมดเลยแก ดูข้างล่างก่อน
หลังนี้เราเคยมาไหม
ไม่เคยมันตึกอื่น พาไปดูห้องข้างล่างอ่ะดูห้องข้างล่างเป็นยังไงบ้างห้องข้างล่าง
เหรอ
โอ้ยมีจากุซซี่ด้วยอ่ะแกดูจากุซซี่ก่อน
ข้างล่างตรงไหน
อ๋ออันนี้ที่ระเบียงนะครับ
ที่เข้าไป
ที่ระเบียงเรามีจากุซซี่ให้เด็กน้อยด้วยเนี่ยจริงๆให้เด็กผู้ใหญ่
น้ำก่อนอุ้ย
เบา
หนูขออาบน้ำก่อน
นี่ไง สระอยู่ข้างล่าง
นี่ไงสระที่เราเล่น
เข้ามาลูกเข้ามา ไหนคะ
ไปอาบน้ำที่กว่า
นี่ตรงนี้
นอนไม่ได้
อ๋อสระที่เรา
สระใหญ่แต่ว่าเราอ่ะเล่นสระฝั่งนู้น
อือฮึ
สระที่เป็น
อ๋ออยู่ตึกนู้นไงใช่ไหม ไปอุ้ยดีลูก ลงอ่างสระใหญ่เราลงจากุซซี่นี่แหละ
ขอไปอาบน้ำที่
เอ็มอย่าเพิ่งอาบพูด
อย่าไปใกล้ราวระเบียงนะพ่อขอร้องแหละตรงนี้มัน
ว้าว
อุ้ย
พอนั้นนะ
เมื่อกี้เราต้องปิดนี่ก่อนใช่ไหม ปิดจุก
ต้นเตี้ยน้ำมันนี้นะพออาบน้ำมันนะ
นะหมุนหมุน อันนี้หมุนปิดจุกเห็นไหมมันปิดตรงนี้เห็นไหม โอเคปิดแล้ว
แล้วมันก็ฝั่งร้อนฝั่งนี้นะแต่
เฮ้ยค่ะ
ต้องรอเหรอ
นี่ไง
แม่หนูไม่ขอไปอาบน้ำทีนะ หนูขอไปเที่ยวก่อนนะปวดเที่ยว
ยังไม่ได้สบู่เลย อุ่นแล้วนะเริ่มแล้ว
มันมีสบู่อยู่หรือเปล่า
ถ้าหนูอยู่
เอาไอ
ไม่ขอห้องน้ำว้าว
มันน้ำปกติอุณหภูมิห้อง
โอ๊ย
อ๋อเราต้องเติมน้ำก่อน
อุ้ย
เติมน้ำให้มันเต็มก่อนแล้วเราค่อยเปิด
มันนี้ไม่ได้นะ
ทำไม
อ๋อ
อุ่นไหม
คือเปิดแล้วน้ำจะอุ่นเหรอ
ให้มันยิง
อ๋อ หนูรู้อยู่
ให้มันพ่น
เดี๋ยวแป๊บนึง
แม่ หนูอยากให้พ่ออาบ
สามห้อง
พ่อปิดให้หน่อย กลัวเสียว
จับราวบันไดหนูก็ลงมาหนูก็จับราวบันไดมาอย่างเงี้ยลูกจับราวบันไดมา
จับราวข้างๆนี่
แล้วจับนี่
ถึงไหนแล้ว
ตาม GPS ไปเลย นี่กว้างจังเอง
เอ็ม
นิวนอร์ดิกตาม
ของ
ที่ส่งให้ไง
พี่เจอ เหลือแค่หนึ่งถังแล้ว
ที่ส่งที่อยู่ให้อ่ะ
อุ้ยแอร์เย็นมากเลยอ่ะ เอ็มมันเลย
เอาพูดโรงแรม
นิวนอร์ดิก
นี่
ไม่ก็
ห้องข้างล่างอันนี้คืออะไรครับเนี่ย
ห้องน้ำ ตู้ มีโอ้ดีนะคะ
อ๋อ ตู้เสื้อผ้า
มีไฟด้วยค่ะ
อะไรอ่ะ
มีไดร์เป่าผมให้ด้วย
อันนี้ก็มีตู้เหมือนกัน
ตู้เล็กแยก
แต่ว่าไม่มีไฟ
อันนู้นอะไรอ่ะ
ห้องนอนอันนี้ห้อง
ห้องน้ำห้องน้ำ
เดี๋ยวเข้าไปดูสิ
นอน
ห้องน้ำ
เราเคยมากับพี่
นี่นะคะ เป็นอย่างนี้นะคะ
ห้องน้ำก็มี ทั่วๆไป
มีกระจกด้วย
ย่าหนูไปหาแม่หน่อย
มีตู้มีไดร์เป่าผมด้วย
ไหนแล้ว
ย่าหนูไปหาแม่หน่อย
ค่ะ
อันนี้คือห้อง
อันนี้ใครจะนอนห้องนี้
แม่ ดูวาง
เราจะไปหาแม่
รู้แล้วแหละ
อ๋อ
ใครก็ได้หาไปหาแม่ฉันหน่อย
เดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันเลยค่ะว่ามันน่าจะมีสระว่ายน้ำ
ไปดูข้างบนไป ว่ามันจะออกไปสระว่ายน้ำได้ไหม
ไปดูข้างบน
เราเคยมานอนแล้วมันมีสระว่ายน้ำไหม
แต่เราเคยไปนอนตึกอื่นไง
ใช่
เอ็ม อะไรที่เปียก
เหลือน้องพอใช่ไหมน้องพอยังไม่มา
ห้องยังไม่มา
เฮ้ยหนูจำได้ว่าเราเคยมา
ห้องสวยมากเลย อันนี้คือในโซนห้องเดียวกันนะครับเนี่ย
เราเคยมากับพี่ตอง
ในโซนของเรา
สระว่ายน้ำของเรา
ก็จะมี3ห้องนอน
ไม่รู้
1ห้องรับแขก
ห้องน้ำยังไม่รู้
ซึ่งอยู่ห้องรับแขกอยู่ข้างล่างครับ
แม่
แล้วเดินขึ้นบันไดมา
เราเคยมากับพี่ตองไม่ใช่เหรอ
แต่ว่ายน้ำเขาปิดแล้วลูก
อันนี้ดูนี่ทำไมน้ำมันไหลเนาะ
มันก็จะมีอีกห้องหนึ่ง
ห้อง
เป็นห้องอาบน้ำ
แม่เราเคยมากับพี่ตอนไม่ใช่เหรอ
อ๋อเหรอ
ทำไมสระว่ายน้ำ
โอ้ยสระว่ายน้ำใหญ่มากเลย
แม่ เราเคยมากับพี่ตอนไม่ใช่เหรอ
แต่เขาปิดแล้วอ่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวเขาต้องเปิด
น้ำเย็นอ่ะ อันนี้ก็สวยมาก โอ้โห
โคตรลึกเลย
ลึกนะพอส
มันพอดว่ายน้ำเป็นแล้ว
แต่น้ำมันลึกมากนะมานี่มานี่มานี่ไปไหน
ไม่รู้เลย
มันมีโฟมให้เกาะไหมอ่ะ
ไม่มีเลย
เขาไม่กันเลย
มีสระผู้ใหญ่ไปเล่นข้างล่างก็ได้ลูกไป อันนี้มันสูงมันอยู่ดาดฟ้าเนี่ย
มัน พ่อ
สายกัน
แถวหลังลิน
ไม่เอา
นี่ไงไม่แค่ต่อด้วยมา
ไม่อยากให้พี่
เดินเร็วเดินเร็ว
กดรีบเข้ามา ทำงานช่วยเรียนไปกินเหม็นนะ เอาเพื่อนไปกินเหม็นนะแม่
ไปกินข้าวอย่าเสียงดังนะเดี๋ยวเขาจะ
ปิดเหรอ
ปิด
ปิด
เอาแม่วัวกับป้าจิ๋มใส่หรือยัง
มันจะเล่นน้ำก่อนเดี๋ยวไม่ต้องเล่น
เดี๋ยวก็มาค่ะ
ไม่หนูกินข้าวแล้วไม่เขาไปกินอีก
อันนี้นักกีฬาทีมชาตินะคะใส่ชุดว่ายน้ำ
พอไม่เห็นพ่อไม่ใส่ชุดเหมือนพี่แคร์
นี่เขามาทีมยูนิคอร์
เนี่ย ไอ้เพื่อนไม่ใส่
ทีมยูนิคอร์
เขาไม่มีเพื่อนนะ
ยังไม่หมดเลย
ไอ้นี่ก็ใส่หมวกเสร็จแล้วก็เอาออก
เขาไม่
อย่าวิ่งอย่าวิ่ง
อยาก
เขากินแล้ว
อย่าวิ่งลูก
อยากเล่นน้ำอ่ะ
เขากินข้าวแล้ว
ก็ลุยดิครับ
ไอ้เอ็กหนูกินข้าวแล้ว
ยัง หนูกินที่ไหน
ไม่หนูกินบนห้องแล้ว
มีสระนู้นอีก มาทางนี้ลูกมาทางนี้
อันนี้
ไม่
มัน
หนูชอบแบบนี้มากเลยอ่ะมันโอ๊
มารอบหน้าเอาบ้านนี้ดีกว่าไม่ได้จะไม่ได้นอนบ้านนี้ที่เหลือนอน
ใช่140 นี่
ใช่ 140เข้าหัว
แค่
มาขึ้นมาขึ้นมา
หนูกินข้าวจนมืดแล้วย่า
ก็ตอนสว่างก็ต้องกินไงลูก
เดี๋ยวค่อยเล่นค่ะ
มาเดี๋ยวค่อยเล่น
ลงไปลึกมากเลยนะเนี่ย
มันลึกอันนี้ท่วมหัวหนูเลยลูก
นู่นให้ลินไปเล่นตรงนู้นไงสระเด็กที่ลินเคยเล่นอ่ะ
เออร้านอาหารนี่ก็
เจ็บอะไรเนี่ย
ร้านอาหารนี่ก็ปิดไปเลยอ่ะ
เออเอาเขาโควิดเขาก็ถึงให้อาหารไม่เป็นบุฟเฟ่ต์ไงให้เป็น à la carte
มาใส่รองเท้ามือ
แล้วก็ มีน้ำส้มใช่ไหมคะ น้ำส้มโอเคน้ำส้มใครน้ำส้มบ้าง
เอาน้ำส้มด้วยไหม
ค่ะน้ำส้ม
เอานมเป็น5ที่นะคะเอานม5ที่นะคะ
ได้ค่ะ
นม5นะคะน้ำส้ม9เอ้ยน้ำส้ม10น้ำ10
แล้วพวกไอ้อันนี้ต้องอันนี้จะหายไหมพวกข้าวต้มพวกอะไรเนี่ย
เอา
มันเย็นเท่ากัน เย็นมันเย็นเท่ากัน
เมื่อไหร่จะทำเฮ้ยเฮ้ยกลัวตก
ระวังตกเด้อ
พอตกแล้วพอนิดเลยนะ เอาจริงๆเมื่อกี้ขนาดเมื่อกี้ประมาณ130อะลงไปเลยอะแบบปุ๊บเดี๋ยวเท่านี้
สั่งอาหารหน่อย ตัวเดี๋ยวจีบกล้อง
พอไม่ตีน้ำแรงเหรอลูก แอริน
อันนี้เย็นกว่า
ไม่ชอบจีก็ได้พี่ คุณขอตรงไหน เพราะอะไรพี่ก็เลิกเกิดตัว
แล้ว
แล้วแม่ล่ะพอสระวังเปียกนี้ลูก
ทำไมไม่เปิด
เช็ดพื้นด้วยนะเดี๋ยวลื่นตกบันได
คนมาแกล้งพวกหนูอ่ะ
ใครแกล้ง